พ่อจ๋า ถึงเราจะยากจน แต่ก็ไม่ถึงกับอดอยากไม่ใช่เหรอจ๊ะ ทำไมต้องขายเสียงด้วย ถ้าพ่อกับแม่ขายเสียงกันอย่างนี้ แล้วอนาคตหนูจะเป็นยังไง
การซื้อสิทธิ์ขายเสียงเป็นการซื้อขายศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ ดังนั้นเรามาร่วมกันรณรงค์ต่อต้านการซื้อสิทธิ์ขายเสียง เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศชาติของเรา
อนาคตของชาติอยู่ในมือท่าน โปรดร่วมกันรณรงค์คนดีไม่ขายเสียง